I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder 'cause they treat me like an
คลิปนี้มันก็เกิดจากที่ตอนนี้หน้าเฟซอะ เห็นมีหลายๆคนเลยเข้าไปเช็คอินกันที่ม.เกษตรกำแพงแสนแล้วเห็นรูปคือดอกชมพูพันทิพย์บานสวยแล้วอะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวพาทุกคนไป เที่ยวแล้วก็ไปดูบรรยากาศดีกว่า ว่ามันจะบานสวยจริงไหมแต่ก่อนไปอ่ะผมก็เช็คกับทางเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ ทางเว็บของม.เกษตรเนาะ ให้ชัวร์ก่อน ทางเว็บเขาก็ลงไว้วันที่ 11 กุมภาพันธ์ก็คือวันนี้ที่ผมดูคือวันที่ 13 นะครับผมเห็น 13 ตอนใกล้ๆ 2 ทุ่มแล้ว เขาลงวันที่ 11 ฉะนั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมคิดว่าบรรยากาศเนี้ยน่าจะยังอยู่และอาจจะสวยขึ้นด้วยซ้ำเพราะมันจะค่อยๆบานขึ้นเรื่อยๆเนาะ แล้วพรุ่งนี้เป็นวันวาเลนไทน์ด้วยก็ถือว่าเดี๋ยวพาทุกคนไป เที่ยวชมบรรยากาศที่ม.เกษตรไปดูชมพูพันทิพย์กันฉลองวันวาเลนไทน์กันแล้วกันฮะเดี๋ยวเจอกัน พรุ่งนี้เช้าเลยครับไป
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gone.
อรุณสวัสดิ์ทุกคน ตอนนี้ก็ ตี 5:05 ฮะตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตี 5เดี๋ยววันนี้ว่าจะพาทุกคนไป ดูดอกชมพูพันทิพย์บานที่ม.เกษตรนะฮะ ผมก็เลยอยากกะไปแต่เช้าหน่อยได้ไม่ร้อนแล้วก็ที่สำคัญคือคนจะได้น้อยด้วย ยังไงเดี๋ยวผมอาบน้ำเตรียมตัวแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ม.เกษตรกำแพงแสนเนาะไปฮะนี่ตื่นเช้าเพื่อทุกคนเลยปะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ม.เกษตรครับ ครับตอนนี้ผมก็พาทุกคนมาถึงที่ม.เกษตรกำแพงแสนแล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6:30 นนะครับเป็นช่วงเช้าเนาะก็มาทันพระอาทิตย์ขึ้นพอดียังไงเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศครับเห็นบรรยากาศด้านหลังผมไหมฮะที่ตอนนี้มี ดอกชมพูพันทิพย์บานเต็มเลย เป็นถนนที่สวยเลยเดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศแล้วก็หามุมสวยๆให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะไปเดี๋ยวไปเดินดูกันดีกว่า วันนี้ก็คือวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับ เป็นวันที่ดอกชมพูพันทิพย์ที่นี่ที่ม.เกษตรกำแพงแสนนี้ บานพอดีเลยก็เป็นโอกาสที่พาทุกคนมาชมบรรยากาศ แล้วก็ได้มาถือว่ามาฉลอง วาเลนไทน์ที่นี่เลยฮะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะ อยากมาถ่ายที่นี่สักครั้งนะฮะเดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบๆ บานเยอะมากนะครับ ปีนี้ปีที่แล้วผมรู้สึกยังบานไม่เยอะเท่านี้เนาะ ยังไงก็ใครมีโอกาสมาเที่ยวนะครับที่ม.เกษตรกำแพงแสน บรรยากาศดีมากให้ความรู้สึกเหมือนญี่ปุ่นนี่ยิ่งถ้าเพื่อนๆแต่งชุดที่เป็นแบบ ชุดกิโมโนชุดเกาหลีหรือชุดอะไรที่มันได้ feel อ่ะพวกเสื้อคอเต่าอะไรเงี้ยมา แต่ผมไม่ไหวผมร้อนอ่ะ มาถ่ายที่บรรยากาศอย่างนี้นะ จะได้ให้ feel ของความเป็นต่างประเทศเลยอ่ะเลือกมุมดีๆนะ สบายเลยฮะ เดี๋ยวพาไปดูมุมอื่นต่อครับ เป็นไงทุกคนมุมถ่ายรูปเยอะใช่ไหม ยังไงก็อย่าลืมมา มีโอกาสก็มาครับก่อนที่ดอกพวกนี้จะร่วง เพราะว่าถ้าเขาโดนฝนหรือลมแรงๆหน่อยเขาก็จะร่วงละ ผ่านมาทางนี้หรือแนะนำก็ตั้งใจมาฮะมีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยเตรียม memory card เตรียมกล้อง เคลียร์พื้นที่ในโทรศัพท์ให้ว่างๆเพราะว่ากลับไปเนี่ยคุณจะได้รูป ติดตัวกลับไปเยอะแน่นอน งั้นเดี๋ยวผมพาไปดูมุมถ่ายรูปมุมอื่นที่นี่นอกจากมีชมพูพันทิพย์ตรงนี้ใช่ไหมครับก็จะมีตรง โซนฝั่งตรงข้ามนู้นจะเป็น เหมือนรั้วขาวๆก็สามารถไปถ่ายรูปได้
You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay.
นี่ครับทุกคนข้างหลังผมนี่คือรั้วสีขาวที่ผมบอกใช่ไหมเป็นมุมถ่ายรูปที่สวยเลยนะ แต่วันนี้ผมขี้เกียจข้ามไปแล้วเพราะว่าถ้าเราจะข้ามไปที่รั้วนู่นทุกคนดูนะ เดินไปลิบๆนู่นอ่ะเพราะว่าระหว่างทางเนี่ยมันไม่มีทางข้ามต้องไปสุดนู่นเลยก็ขี้เกียจเดินฮะดูไว้คร่าวๆ แต่ตรงนี้มุมถ่ายรูปสวยนะ ทุกคนน่าจะได้เห็นบรรยากาศแล้วก็เห็นวิวสวยๆของชมพูพันทิพย์ในปีนี้นะฮะปี 2022 เนาะ ปีนี้ถือว่า ดอกบานเยอะจริง เนี่ยดูชึบไปไม่หมดแล้วฮะ รถก็ทยอยกันมาแล้วตอนนี้ประมาณ8 โมงกว่าๆแล้ว ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามานี่ขนาดมันธรรมดานะฮะถ้าเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องพูดถึงเลย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่เป็นอันซีนของนครปฐมใครมาเที่ยวจังหวัดนครปฐมก็ ห้าม พลาดที่จะมานะครับตอนนี้ก็มีเสียงประกาศนะฮะว่าห้ามดึงกิ่งไม้แล้วก็ กิ่งของดอกชมพูพันทิพย์ลงมา เนี่ยลองฟังเสียงนะ
Baby, I'm bad.
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame.
สำหรับคลิปนี้ก็คงลาทุกคนเพียงเท่านี้ฮะทุกคนก็ได้เห็นภาพสวยๆหมดแล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ LT Journey ด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่สวยๆหาที่ถ่ายรูปอีกสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ